สวัสดีค่ะคุณแสน
ค่ะ
คุณแสนคะ
ไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ สว่าง <laughs> สว่างจัดเดี๋ยวปรับค่า โอ้ my god ขณะนี้นะคะเรากำลังจะไปกันที่
ที่
งานหนังสือแล้วก็ไปสยามไปซื้อเสื้อ The Mask Singer
The Mask Singer
วันนี้เราจะไปเจอพี่สิงห์ที่งานหนังสือให้ได้
โอเค
โอเคนะ ดอกไม้ตอนนี้เธอ <laughs> หนวดเหมือนกันผมสวยมากเวอร์
จะลดปะ
ขอเตือนคนที่ ขึ้นรถสองแถวว่าห้ามซื้อไอติมขึ้นรถเด็ดขาด่
ใช โคตรลำบากเลย
ซื้อไอติมก่อน ขึ้นรถรถมาปุ๊บวิ่งขึ้นโอ้โห ไอติมละลายภายใน3 วินาที
เละเทะ
เป็นเสื้อเป็นกางเกง อารมณ์คงแบบลุงข้างๆนี่คงแบบเอาไปเอาไป เปื้อนแบบโอ้โหแล้วผมนี่พันไอติมกันมันเลย
ลงเข้าไป
ยืนให้ถูกด้านด้วยค่ะเขายืนกันด้านนี้
ทำไมมีคนลงเหรอ
เผื่อมีคนนี่ไง เดินชิดซ้าย ถ้าจะเดินก็เดินไป ทำไมเขาจะชิดขวา
ไม่ใครเดินอ่ะ
สถิติในการนั่ง BTS กี่ครั้งคะ3 ครั้งต่อ5นอกนั้นยืน
แล้วยืนนานด้วยนะ
เราจะมาซื้อทุเรียนกับจิงโจ้กัน เขาทำอะไรกันอ่ะ
ฉา
นึกว่าระเบิดกลาง ต้องกดน้ำตกไม่กดหันมามองกัน3-4คนโดนสตันเราต้องไปชั้น7มั้ง ไปชั้น1ก่อนดีกว่าเราไปหาลิฟต์ดีกว่า นี่หน้ากาก ฮะ ไปซื้อเสื้อ นี่จะซื้อจีโจ้ จีโจ้ ต้องตรงไหนตรงนี้ดีกว่า นี่ได้เสื้อมาแล้วเป็นจิงโจ้กับ มังกรไม่ใช่ จิงโจ้กับทุเรียน ตัวละ250 บาท โพนี่ มีโพนี่ และได้พัดมา6อัน เฮ้อแจกอะไรรวยจังเลยปากเต็มเลย จีโจ้อยู่ดิจีโจ้ ชุดที่ทุเรียนไม่มีเพราะว่าต้องใส่หรือเปล่า ฝาก เนี่ย อยู่นี่ นี่ นี่นี้ใครนะข้างใน เฮ้ยแต่ชุดนี้แบบดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ คือสวยมากเลยอ่ะ โดรน
ถ้ากางไม่หมดนี่โอ้โหมึง ยอด
โอ้สวย สวยมากมาก เดี๋ยวเขาเย็บแบบแค่นี้เอง อุ้ย มันมีรูปหนึ่งที่ พี่เป๊กกัดหางปลาหมึก
กัดตรงไหน
กัดฝั่งนู้นอ่ะ <laughs> นี่มันจะมีข้างในบอกนี่ น่ารัก เสร็จแล้วเพียงเท่านี้ <laughs> อ้าวอันนี้หน้ากากมังกรหน้ากากมังกรไม่มีใครสนใจเลย
นี่นะคะพัดได้มาประมาณ6
แจกอีกแล้ว
อันแล้ว
แจกแบบไม่บรรยะบรรยังนี่ไปถ่ายกับอันนี้ดีกว่า กำลังจะไปกันที่ งานหนังสือ เราจะไปหาพี่สิงห์กัน
จะไปหา
ครูเอง บรรยากาศ โอ้โห มาฝึกสเก็ตบอร์ดที่นี่ได้เลยนะ ถึงแล้ว กว่าจะมาถึงเป็นไงลงผิดป้าย
ไงล่ะ
Everybody put your hands in the air.
นั่งผิดสาย คราวนี้มาให้เข้าเป็นแบบถ้ำมี ถึงแล้วจ้า คือมันเตือนสีแดงเพื่อ มีเพื่อ ในที่สุดเราก็มาถึงสตาร์บัคจนได้ ไม่ใช่ เราก็มาถึง True Coffee จนได้ ฮัลโหลถ่ายรูปค่ะ นี่ B05 ไป นี่ไง
ครับ
มาถือ
เต็ม
โอเค
รูปได้นะคะ กล้องด้านนี้ได้นะ
พยายามอยู่ <laughs> ไปได้ไปแล้วเนี่ย
กล้องด้านนี้ได้นะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กล้องได้นะกล้องหยดจ้า
ครับ
ค่ะ กล้องถ่ายรูปได้นะ อยากให้เขาถ่ายให้ก็ได้ เราถ่ายรูปให้ได้นะคะ สนใจรูปไหมเอ่ย เช็คกล้องก่อนนะนะกล้องมัวนะ
โอเคครับมาเซลฟี่
ค่ะ
พี่ดีใจไหมพี่ดีใจไหม
จ้า ดีใจมากเลยน้องชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ดีใจมาก <laughs> ชื่อ กดดันนี่หว่า อ่านหนังสือ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ ถ่ายรูปด้านนี้ได้นะคะ
ครับผม
ถ่ายรูปได้นะ
ชื่ออะไรครับ
โอ้ยเขิน
เราถ่ายให้ไหม
โอเคครับกล้องไหนเอ่ย